อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 1761 ซุ่มโจมตี บนแผ่นดินเซียนดารามีอสูรตัวหนึ่งชื่อว่าตาปลา ร่างกายดูเหมือนอสรพิษโคลนที่ยาวถึง10,000 ฟุต ส่วนปากของมันกินพื้นที่ศีรษะไปมากที่สุด เจ้าอสูรตัวนี้ดูเหมือนได้กลืนกินพื้นดินเข้าไปและดูดซับแก่นแท้ปฐพีเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกาย และใช้พลังปราณเพื่อหล่อเลี้ยงวิญญาณ เจ้าตาปลาที่ยังไม่โตเต็มวัยมักจะอยู่ในน้ำขุ่นและไม่มีวันเผยตัวเองออกมา พอผ่านไปถึงช่วงโตเต็มวัยจะมีขนาดยาวถึง10,000 ฟุต พวกมันยังมุดผ่านตะกอนและลงไปยังพื้นดิน จากนั้นแหวกว่ายผ่านใต้ดินไปยังภูเขาใกล้เคียงและหลับอยู่ตรงนั้น ส่วนมากเจ้าอสูรตาปลาบนแผ่นดินเซียนดารามักจะถูกทางสำนักผนึกเอาไว้เป็นอสูรป้องกัน แต่พวกมันไม่ได้ชื่นชอบเหล่าเซียนเท่าใดนัก เมื่อเข้าไปยังภูเขาจึงผสานเข้าไป แม้จะทำให้ภูเขามีจิตวิญญาณแต่ไม่นานก็จะกลายเป็นทรายสีเหลือง เหล่าตาปลาที่ไปขโมยพลังปราณสวรรค์สมควรโดนผนึก ความจริงแล้วส่วนใหญ่ที่ถูกพบเจอบนแผ่นดินเซียนดาราก็จะโดนผนึกทันที หวังหลินนั่งอยู่บนทะเลทรายบนดาวเคราะห์ดวงนี้ สายลมร้องหวนและมีพายุทรายขนาดใหญ่พัดขึ้นมา พายุปกคลุมทั่วทั้งดาวเคราะห์และทำให้ทุกอย่างมัวหมอง หวังหลินรู้เรื่องเจ้าตาปลามาจากความทรงจำของวิญญาณดวงที่สาม ราชันเทพสีรุ้งนำเจ้าตาปลาที่ยังไม่โตเต็มวัยตัวหนึ่งมายังโลกที่ล้มเหลว300 ใบ และตั้งใจจะยกระดับมันที่นี่ไปสักพักแล้วค่อยมารับมัน แต่เขาตายไปเสียก่อนและแตกสลายดังนั้นเจ้าตาปลาจึงอยู่ที่นี่ หวังหลินตรวจจับกลิ่นอายอสูรและจุดบนดาวเคราะห์ทะเลทรายดวงนี้ได้ขณะที่กำลังหนี ทำให้เขาตัดสินใจกลับมาอีกครั้ง หวังหลินคว้าทรายสีเหลืองขนาดเท่ากำมือขึ้นมาและสัมผัสได้ถึงพลังปราณ สัมผัสวิญญาณจึงแผ่กระจายออกไปและค้นพบกลิ่นอายอสูรตัวหนึ่งอยู่ในส่วนลึกของดาวเคราะห์ มีสัญญาณหลายอย่างที่บอกว่าอสูรด้านล่างคล้ายกับเจ้าตาปลา เจ้าตาปลาสามารถเติบโตได้โดยไม่ต้องมีเขตอาคม และอาศัยอยู่ในโลกนี้ได้เป็นเวลานานมีโอกาสกลายพันธุ์ ในโลกนี้มีแค่ดาวดวงนี้เท่านั้นหมายความว่าดาวเคราะห์อื่นได้ถูกเจ้าตาปลาดูดซับไปแล้ว เรื่องสุดท้าย หวังหลินถอนสัมผัสวิญญาณทุกอย่างเกี่ยวกับดาวเคราะห์ปรากฏขึ้นในใจ ข้าสามารถวางซุ่มโจมตีที่นี่ได้ หวังหลินดวงตาส่องสว่างและเป็นประกาย แขนขวาสร้างผนึกเขตอาคมนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นมาก่อตัวเป็นร่มบรรพกาลเผาดินแดน พอร่มปรากฏขึ้นมาคลื่นความร้อนพวยพุ่งและแผ่กระจายไปยังท้องฟ้า ก้อนเมฆแตกกระเจิงโดยมีร่มขนาดยักษ์ปรากฏอยู่ตรงกลาง หลังจากร่มเปิดขึ้นมากระโจมผสานเข้ากับด้ามร่มราวกับเสาที่เชื่อมต่อเข้ากับฟ้าดิน หวังหลินมองไปยังร่มที่กำลังเผาไหม้กัดปลายลิ้นให้พ่นโลหิตออกมา มันลอยเข้าไปยังท้องฟ้าและกำลังเผาไหม้ จากนั้นร่มหายไปอย่างช้าๆและเกิดเสียงดังสนั่นแม้แต่เสาร่มขนาดยักษ์ก็ยังโปร่งใสจนแทบไม่เหลือร่องรอย ร่มบรรพกาลเผาดินแดนผสานเข้ากับอากาศจนแทบไม่เห็นความแตกต่าง อย่างไรก็ตามใครที่เข้ามาในดาวนี้จะถูกห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิงนี่คือการซุ่มโจมตีแรก หวังหลินหายใจถี่เล็กน้อยแม้จะมีระดับบ่มเพาะขั้นวิญญาณดับสูญระดับปลาย แต่การใช้วิชานี้นับว่ายากและต้องแสดงพลังของมันเพิ่มอีกมากขึ้น มันควรจะแสดงพลังได้มากขึ้น หวังหลินยกแขนขวาขึ้นมาชี้ใส่ตาซ้ายแก่นแท้เปลวเพลิงในตาซ้ายปรากฏขึ้นมา เปลวเพลิงโหมกระหน่ำเขาสะบัดแขนขวาส่งทะละเพลิงออกมาจากตาซ้าย ทะเลเพลิงพลันเปลี่ยนกลายเป็นวิหกศักดิ์สิทธิ์ทะยานเข้าสู่ท้องฟ้า วิหกศักดิ์สิทธิ์ตัวใหญ่มากขนหางของมันแผ่ออกไปราวกับนกเพลิง หลังจากหมุนวนไม่กี่ครั้งมันก็หายไปจากโลกนี้ หวังหลินหลับตาและบ่มเพาะอย่างสงบนิ่งอยู่ชั่วครู่ จากนั้นลืมตาขึ้นมาสร้างผนึกและเริ่มพึมพำครู่ต่อมาแสงสีรุ้งระเบิดออกมาจากสองมือ แสงสีรุ้งนี้ดูเหมือนกับวิชาของเซียนเต๋าสีรุ้ง ตอนนี้พอหวังหลินใช้วิชามันยิ่งแพรวๆมากขึ้นและมีแสงปกคลุมทุกส่วนของดาวเคราะห์ หอกเต๋าสีรุ้ง หวังหลินร้องคำรามและอ้าแขนออก ท้องฟ้าสั่นไหวแสงสีรุ้งรวมกันในท้องฟ้าก่อตัวเป็นรูปร่างหอกสีรุ้ง หอกแล่งนี้เปล่งกลิ่นอายน่าตกตะลึงและส่งเสียงหึง จากนั้นทะยานเข้าหาหวังหลินและแทงเข้าไปในพื้นดินทางด้านขวา มันคือการซุ่มโจมตีแบบที่สอง หลังจากใช้วิชาทรงพลังไปสองวิชา หวังหลินดูเหน็ดเหนื่อยแต่ไม่หยุดพัก เขาชี้ไปที่กลางหน้าผากมีเงาหนึ่งปรากฏขึ้นมา มันค่อยๆแยกจนกระทั่งร่างดั้งเดิมและร่างอวตารของเขาแยกออกจากกัน ร่างดั้งเดิมมีมรดกบัญชาโบราณได้ทะยานเข้าสู่ท้องฟ้ายื่นแขนขวาออกไป โลกพลันเปลี่ยนสีสันพร้อมกับปรากฏขวานแยกสวรรค์ ร่างดั้งเดิมหวังหลินคว้าเอาไว้และหายวับไป การโจมตีเต็มกำลังด้วยมรดกบัญชาโบราณคือ การซุ่มโจมตีแบบที่สาม หลังจากสร้างไปแล้วสามการโจมตี หวังหลินมีสีหน้าหมองลงลมหายใจถี่เร็วขึ้น เขาสงบใจตัวเองด้วยเวลาครึ่งก้านธูปไหม้และลืมตาขึ้นอีกครั้ง สะบัดแขนขวาปรากฏใบเรือหน้าผี ของชิ้นนี้มาจากแผ่นดินเซียนดาราและเป็นสมบัติทรงพลัง แม้หวังหลินไม่ได้เข้าใจมันอย่างสมบูรณ์แต่เขาก็ยังใช้มันเพื่อสร้างภาพมายาได้ หวังหลินขบคิดชั่วขณะก่อนจะกัดนิ้วชี้เพื่อหยดโลหิตใส่หน้าผี โลหิตถูกหน้าผีดูดซับไปอย่างรวดเร็ว เพียงเวลาแค่สามลมหายใจโลหิตเขาถูกดูดซับไปกว่าครึ่งจนหวังหลินหน้าซีด ถึงลมหายใจที่สี่หน้าผีนั้นหยุดดูดซับโลหิตดวงตาเปล่งแสงน่ากลัว หวังหลินถือใบเรือขึ้นมาโบกสะบัด ใบหน้าผีลอยออกมาและส่งเสียงคำรามอย่างเงียบงัน ร่างกายขยายออกไปจนห่อหุ้มดาวเคราะห์และหายไป หลังจากหน้าผีหายไปโลกคล้ายเปลี่ยนแปลงแต่ยากนักที่จะรู้ว่ามีปัญหาอะไร ภาพมายาของใบเรือหน้าผีนี้คือการซุ่มโจมตีแบบที่สี่ของหวังหลิน หน้าผากหวังหลินเต็มไปด้วยเหงื่อ เขาปาดเหงื่อออกมาและสูดหายใจลึกซึ้งแขนขวาไปที่ท้องฟ้าและร้องคำรามดังกึกก้อง เกิดเป็นจุดขนาดเล็กขึ้นมาและขยายเป็นเจ้าอสูรโลกันอย่างรวดเร็ว ร่างเจ้าอสูรโลกันไม่ได้ขยายออกไปอย่างสมบูรณ์ มันขนาดเพียงแค่1,000 ฟุตเท่านั้น แต่สายตาเยือกเย็นและโหดเหี้ยมของมันสามารถทำให้ทุกคนจิตใจสั่นไหว เพียงหวังหลินชี้ไปเจ้าอสูรโลกันหลับตาร่างกายเริ่มผอมลงจนกลายเป็นหมอกและห่อหุ้มโลกเอาไว้ ทั้งโลกดูเหมือนพร่ามัวอยู่ในสายหมอก เจ้าอสูรโลกันคือการซุ่มโจมตีแบบที่5ของหวังหลิน ร่างอวตารของหวังหลินนั่งอยู่บนทะเลทรายสีเหลือง เขารู้สึกเหนื่อยมากนี่เป็นครั้งแรกที่ใช้วิชาทั้งหมดนี้ในครั้งเดียว หากในการต่อสู้ปกติเขาไม่มีวันใช้ทั้งหมดนี้แน่นอน แต่ตอนนี้มันพอเป็นไปได้ ยังมีการซุ่มโจมตีที่6หวังหลินขบคิดเงียบๆและยกแขนซ้าย โลหิตที่ไหลออกจากปลายนิ้วได้แห้งไปแล้วและเขาเปิดมันอีกครั้งและวาดโลหิตเป็นวงกลมรอบตัวเอง พอเป็นวงกลมโลหิต หวังหลินพ่นแกนพลังออกมาใส่จนทำให้มันเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและพลังดั้งเดิมหนาแน่น ขณะที่กลิ่นคาวเลือดและพลังดั้งเดิมแผ่กระจายออกมา ดาวเคราะห์ทั้งดวงสันเทาออกมาจากใจกลางดาวเคราะห์และผสานกับพื้นดิน พื้นทรายบนดาวเคลื่อนไหวราวกับคลื่น หวังหลินสร้างผนึกขึ้นมา ดวงตาปรากฏเส้นโลหิตจำนวนมากเข้าผสานกับวงกลมโลหิตเพื่อซ่อนกลิ่นอายจากมัน ผ่านไปสักพักการเคลื่อนไหวบนพื้นดินค่อยๆหายไป หวังหลินจึงถอนหายใจอย่างโล่งอก เจ้าตาปลาคือการโจมตีที่6ของข้า แววตาหวังหลินกระพริบเย็นเยียบและมีแสงสีทองวูบวาบ แสงสีทองนี้มีสายโลหิตเทพที่เข้มข้นมันคือสายโลหิตเทพที่หวังหลินสามารถนำออกมาได้ แขนขวายื่นออกไปเกิดแสงสีทองกระพริบวาบปรากฏคันศรลี่กวงและคว้าเอาไว้ หวังหลินมองไปยังท้องฟ้าผ่านไปสักพักจึงหลับตาและเริ่มจำลองเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้น คันศรลี่กวงคือการซุ่มโจมตีสุดท้ายเป็นการโจมตีแบบที่7ทั้ง7การโจมตีกลายเป็นกับดักที่น่าตกตะลึง พริบตาเดียวเวลาหนึ่งก้านธูปไม่ก็ผ่านไป หวังหลินลืมตาขึ้นมาและไม่ลังเลอีก เขาสะบัดแขนซ้ายจนปรากฏก้านธูปสีดำขึ้นเบื้องหน้า หวังหลินถือเอาไว้สะบัดแขนเพื่อจุดมันควันสีดำลอยขึ้นไปในอากาศราวกับเป็นสัญญาณควัน ยังไม่จบแค่นี้ หลังจากก้านธูปจุดขึ้นมาหวังหลินจึงโยนออกไปห่างราวๆ30 ฟุตบนทรายสีเหลือง เปลวเพลิงวูบวาบและมีควันสีดำหนาแน่นยิ่งขึ้น หวังหลินยื่นแขนซ้ายออกไปอีกครั้งและดึงซื่อเจียที่ยังหลับตาอยู่ออกมา หวังหลินแทงดัชนีใส่กลางหน้าผากของนางโดยไม่มีความสงสาร นางเผยท่าทีเจ็บปวดหากรวมกับใบหน้างดงามของนางอาจทำให้ทุกคนจิตใจสั่นไหว แต่หวังหลินยังมีสายตาเยือกเย็นวินาทีที่ดัชนีร่อนลงกลางหน้าผาก นางพลันลืมตาขึ้นมาด้วยความดิ้นรน แขนขวาขยับโดยไม่อาจควบคุมและคว้าไปยังความว่างเปล่าหินหยกสื่อสารปรากฏขึ้นในมือซื่อเจียถือหินหยกอย่างดิ้นรนกว่าเดิมแต่นางไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ นางส่งข้อความออกไปหินหยกสองประกายเจิดจ้าก่อนจะแตกสลาย การซุ่มโจมตีทั้ง7รูปแบบถูกวางเอาไว้แล้ว เขาล่อด้วยการใช้ก้านธูปและหินหยก ตอนนี้เพียงแค่รอให้เหยื่อมาถึงเพื่อให้เกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่บนดาวดวงนี้ หวังหลินไม่คิดว่าจะสามารถสังหารเซียนเต่าสีรุ้งหรือผีเฒ่าจางได้ แต่เขาไม่จำเป็นต้องสังหารทั้งสองคนนั้น บางทีแค่ให้สักคนบาดเจ็บสาหัสก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกัน อีกทั้งไม่ว่าจะเป็นผีเฒ่าจางหรือเซียนเต่าสีรุ้ง หากใครสักคนบาดเจ็บสาหัสก็จะเป็นโอกาสอันดีเยี่ยมแก่อีกฝ่าย ตอนที่ 1762 การต่อสู้แตกหัก ขณะที่ก้านธูปเผาไหม้สถานการณ์ในโลกที่ล้มเหลวทั้ง300ใบจึงเปลี่ยนไป ชายชราผู้หนึ่งสวมเสื้อคลุมสีฟ้ากำลังทะยานผ่านโลกไป แต่เขาพลันหยุดลงมองขึ้นไปและเผยสายตาเป็นแสงประหลาด ใครจุดธูปต่อสู้กันหรือเขาจะเจออะไรบางอย่าง ร่างชายชราสันเทาปรากฏวังวนขึ้นเบื้องหน้าตามกลิ่นอายของก้านธูปไป ชายวัยกลางคนสวมชุดคลุมสีม่วงนั่งอยู่บนดาวเคราะห์ ราวกับกำลังค้นหาบางอย่างด้วยความระมัดระวัง จมูกพลันขยับไปมาราวกับได้กลิ่น ดวงตาส่องสว่างและจากไปโดยไม่ลังเล ศิษย์สำนักเจ็ดเต่าทั้งหมดสังเกตธูปได้ทั้งหมดจึงเคลื่อนไหว รวมถึงนางสนมลำดับ3และลำดับ6ที่เข้ามาในแกนกลางของโลกถ้ำนี้ด้วย พวกนางอยู่ในโลกคนละใบแต่สังเกตกลิ่นธูปได้ นางสนมลำดับ6มีสายตาขุ่นเคืองเนื่องจากไม่สามารถเอาตัวรอดจากการโจมตีของหวังหลินได้ นางกัดฟันแน่นและตามกลิ่นธูปไป ส่วนนางสนมลำดับ3สีหน้าท่าทางเยือกเย็น ดวงตาซับซ้อนบอกไม่ถูกนางลังเลและไม่รู้ว่าควรไปดีหรือไม่ นางมาที่นี่ด้วยจุดประสงค์ที่ต่างกว่าคนอื่น นางเพียงต้องการกลับบ้านเท่านั้น นางคิดถึงบ้านเกิดและคิดถึงอาจารย์ นางต้องการออกไปจากโลกถ้ำแห่งนี้และกลับไปยังแผ่นดินเซียนดารา นางกัดริมฝีปากเล็กน้อยอย่างลังเลและหายตัวไป หลังจากจุดธูปไปแล้วก็ยังมีเรื่องหินหยก วินาทีที่หินหยกแตกสลายขุนพลมังกรฟ้า ขุนพลเต่าดำและขุนพลวะหกศักดิ์สิทธิ์ต่างก็ตรวจจับได้และตามข้อความมา รวมไปถึงผีเฒ่าจางที่ติดตามกลุ่มเซียนด้วยความสงสัยที่ก่อตัวขึ้นในใจ วินาทีที่หินหยกแตกสีหน้าพลันมืดมนทันทีและมองไปด้านหลัง ดวงตาเผยจิตสังหารและหันตัวกลับ ส่วนเซียนเต่าสีรุ้งนั้น ขณะที่ทะยานต่อไปม่านพลังระหว่างโลกแต่ละใบนั้นไม่ได้อยู่นานนัก พอม่านพลังทลายแสงสีรุ้งเปล่งประกายและเสริมสร้างตรงส่วนที่แตกสลาย เซียนเต่าสีรุ้งยืนอยู่เบื้องหน้าโดยไม่เห็นอะไร วินาทีที่ม่านพังทลายกลิ่นอายของหวังหลินก็หายไป เซียนเต่าสีรุ้งเดาเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทันทีดวงตาโกรธเกรี้ยวท่วมท้นส่งเสียงร้องคำรามและหันกลับมา หวังหลินข้าไม่ยอมแพ้จนกว่าจะได้ฆ่าเจ้าเซียนเต่าสีรุ้งก้าวทะยานและหายตัวในฉับพลัน ก้านธูปและหินหยกเหมือนกับหวังหลินได้ประกาศบอกทุกคนว่าเขาอยู่ที่ไหน ราวกับหมอกแห่งความมืดถูกพัดไปจนสว่างทำให้ทุกคนสัมผัสได้ชัดเจนเซียนเต่าสีรุ้งสังเกตได้และเข้าใกล้ด้วยความเร็วสูงสุด ร่างอวตารของหวังหลินนั่งอยู่อย่างสงบนิ่งและถือคันศรลี่กวงในมือขวา ส่วนล่างของคันศรปักลงไปในพื้นทรายถึง3 นิ้ว หวังหลินถือคันศรหลับตาลงมองไกลๆดูคล้ายกับว่าเขาไม่ใช่เซียนแต่เป็นนักล่าที่กำลังรอเหยื่อผ่านไปสักพักมีวังวนหลายแห่งปรากฏขึ้นในท้องฟ้ามีคนจำนวนมากกำลังเข้ามาค้นหาเขา นอกจากขุนพลพยัคฆ์ขาวแล้ว ขุนพลอีก3 คนก็ปรากฏตัวขึ้น รวมถึงนางสนมลำดับ3และลำดับ6เหล่าศิษย์สำนักเจ็ดเต๋าทั้งหมดซึ่งนำโดยชายชราชุดคลุมสีฟ้า ราชันและปรมาจารย์เต่าความฝันก็ปรากฏตัวขึ้นเช่นกัน ทั้งคู่ดูเหน็ดเหนื่อยมองกันด้วยสายตาเยือกเย็นเห็นได้ชัดว่าต่อสู้กันมาก่อน มีเซียนหลายคนเข้ามายังโลกนี้ แต่ไม่มีใครเข้าใกล้ดาวเคราะห์ที่หวังหลินอยู่แม้จะสัมผัสกลิ่นอายของหวังหลินได้ชัดเจน นางสนมลำดับ3มองดาวเคราะห์อยู่ห่างออกไปไกลด้วยสายตาซับซ้อน นางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นสหายหรือศัตรูกับหวังหลินเรื่องนี้นางบอกไม่ถูก หลังจากนั้นไม่นานชายชราชื่อหมาจากดาวเบญจธาตุก็มาถึงตามมาด้วยคนที่เหลือ แต่ละคนกวาดสายตาผ่านไปและมองไปยังดาวเคราะห์ข้างหน้า ชั่วขณะนั้นวังวนยักษ์ปรากฏขึ้นและมีแสงสีรุ้งฉีกผ่านออกมา แสงสีรุ้งส่องสว่างจ้าและปรากฏเป็นเซียนเต่าสีรุ้ง ผีเฒ่าจางก้าวออกมาจากอวกาศแทบจังหวะเดียวกับเซียนเต่าสีรุ้ง พวกเขาอยู่ห่างกันหมื่นฟุตหลังจากมองหน้ากันเองจึงถอนสายตาออกมาเซียนเต่าสีรุ้งพ่นลมหายใจเย็นก่อนจะมุ่งหน้าไปทางดาวเคราะห์ผีเฒ่าจางมุ่งหน้าไปเช่นกันแต่ช้ากว่าเล็กน้อย ทุกคนที่นี่พลันมุ่งหน้าติดตามไปมีเพียงคนจากดาวเบญจธาตุเท่านั้นที่ยังรออยู่และมองอย่างเยือกเย็น นางสนมลำดับ3ลังเลและไม่ได้เคลื่อนไหว เซียนเต่าสีรุ้งรวดเร็วที่สุดเพียงก้าวเดียวก็มาถึงด้านนอกดาวเคราะห์เขามองไปยังดาวดวงนี้และขมวดคิ้ว ด้วยระดับบ่มเพาะของเขาจึงเห็นได้ชัดว่าอะไรกำลังรออยู่บนนั้นรวมถึงอสูรที่เขาหวาดกลัวด้วย ทั้งหมดนี้ทำให้เซียนเต๋าหยุดชะงักและลังเลอยู่นอกดาวเคราะห์ ดาวนี้ไม่สามารถหลอมได้ เมื่อหลอมมันจะไปกระตุ้นเจ้าอสูรและไม่คุ้มค่าที่หวังหลินรออยู่ที่นี่ก็เพราะเหตุนี้ พอเซียนเต๋าสีรุ้งหยุดชะงักข้างนอก หวังหลินจึงลืมตาด้วยความสงบนิ่งยกแขนซ้ายขึ้นมาตีหน้าผากแสงน่ากลัวกระพริบวาบและหวังหลินนำวิญญาณดวงที่3ออกมา เขาปล่อยมือให้วิญญาณลอยขึ้นไปกลิ่นอายของมันแค่แผ่กระจายออกไปเท่านั้น สำหรับคนอื่นการล่อด้วยวิญญาณดวงที่3ไม่ได้รุนแรงเท่าเซียนเต่าสีรุ้งหรือผีเฒ่าจาง พอวิญญาณดวงที่3ปรากฏขึ้นมา เสมือนเป็นการนำความหวังและความฝันทั้งชีวิตวางไว้ตรงหน้าเพียงแค่พวกเขาต้องคว้าเอาไว้ การล่อลวงแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะต่อต้านได้ใครที่เข้ามาภายในระยะ10 ฟุตใกล้ข้าเอาวิญญาณนี้ไปได้เลย หวังหลินเอ่ยเสียงดังกึกก้องทะลุออกไปนอกดาวเคราะห์เซียนเต่าสีรุ้งดวงตาแดงฉาน ตอนนี้เขาไม่ห่วงเรื่องการซุ่มโจมตีอันใดบนดาวเคราะห์และเพียงมุ่งหน้าไปคิดว่าด้วยความแข็งแกร่งของเขา ตราบใดที่ไม่ทำให้เจ้าอสูรที่กำลังหลับเกิดความสนใจเขาก็ไม่มีอะไรต้องกังวล ในเมื่อมันซุ่มโจมตีอยู่ที่นี่ก็ต้องขังตัวเองอยู่ที่นี่เซียนเต่าสีรุ้งก้าวเข้าไปในดาวเคราะห์ผีเฒ่าจางไม่สามารถต้านทานการล่อลวงได้เขาเข้าไปในดาวเคราะห์แทบจะเป็นจังหวะเดียวกับเซียนเต่าสีรุ้งเซียนคนที่เหลือคนอื่นลังเลแต่ก็เข้าไปเช่นกันพวกเขาไม่ต้องการแข่งขันแต่ก็ไม่ยอมเสียโอกาสเฝ้าดู โดยเฉพาะขุนพลมังกรฟ้าเต่าดำและวิหกศักดิ์สิทธิ์ที่พุ่งออกไปและเข้าสู่ท้องฟ้าของดาวเคราะห์การเผชิญหน้ากับทั้งหมดแม้หวังหลินจะมีสายตาสงบนิ่งแต่จิตใจกำลังเต้นรัวดวงตาเต็มไปด้วยเจตนาต่อสู้เขากระชับคันศรลี่กวงให้แน่นขึ้น สงสัยจริงว่าจะมีกี่คนที่ข้าสามารถสังหารไปเป็นเครื่องสังเวยได้ หวังหลินมองไปยังท้องฟ้าวินาทีนี้ท้องฟ้าส่งเสียงดังลั่นก้อนเมฆเคลื่อนไหวดุจคลื่น หวังหลินเห็นทั้งเซียนเต๋าสีรุ้งผีเฒ่าจางและเซียนที่เหลือ การโจมตีแรกร่มบรรพกาลเผาดินแดนจงหล่อหลอมทุกคนให้หมด หวังหลินสร้างผนึกด้วยแขนซ้ายและชี้ใส่ท้องฟ้า โลกสั่นสะเทือนท้องฟ้าทั้งหมดเปลี่ยนเป็นสีแดง สีแดงนี้ไม่ใช่เลือดแต่เป็นแสงจากเปลวเพลิง ทะเลเพลิงแผ่กระจายออกมาจากความว่างเปล่าและห่อหุ้มโลกนี้เอาไว้ ระลอกคลื่นดังกึกก้องขึ้นในทะเลเพลิง ปรากฏเป็นร่มบรรพกาลขนาดยักษ์ร่มนี้ได้แยกตัวเองออกมาจากทะเลเพลิงในท้องฟ้า ด้ามร่มที่หายไปกลับปรากฏขึ้นอีกครั้งราวกับเสาค้ำจุนสวรรค์ คันร่มปกคลุมผืนฟ้าและขวางเส้นทางทุกคนไม่ให้ล่าถอย ปรมาจารย์เต่าความฝันถูกบังคับให้ออกมาจากร่มบรรพกาลเผาดินแดน ราวกับทุกคนที่ไม่ได้ต้องการแข่นฆ่าจะถูกดีดออกมา นอกจากนี้ในการฆ่าล้างที่จะเกิดขึ้น หวังหลินไม่มีเวลาห่วงเรื่องปรมาจารย์เต่าความฝันดังนั้นจึงเลือกที่จะหยุดเขาไว้ด้านนอก เสียงดังสนั่นกึกก้องยิ่งขึ้นทุกคนที่ถูกร่มบรรพกาลเผาดินแดนขวางเอาไว้ถึงกับมีสีหน้าเปลี่ยนไป เซียนเต่าสีรุ้งและผีเฒ่าจางนั้นมีสีหน้าดังเดิมแต่ไม่มีเวลาคิดมากเปลวเพลิงมหึมาปกคลุมท้องฟ้าและพุ่งเขาหา ร่มบรรพกาลเผาดินแดนไม่ใช่วิชาของโลกถ้ำและยังผสานกับแก่นแท้เพลิงของหวังหลินอีกเปลวเพลิงไร้ลักแผ่กระจายออกมาและเริ่มเผาจิตใจเซียนที่ถูกกักขังไว้ข้างในนี้ ตั้งแต่ที่ศึกษาวิชาร่มบรรพกาลเผาดินแดนนี่เป็นวิชาแรกที่หวังหลินใช้ออกมาโดยไม่ต้องมีเขตอาคม หวังหลินเรียนรู้วิชานี้มาจากเหลียนต้าเฟยแรกเริ่มคือเปิดร่มจากนั้นก็ปิดเพื่อสังหาร ปิดลง3 ใน 10 ส่วน หวังหลินมีท่าทีมืดมนพลางร้องคำรามและสะบัดแขนซ้ายท้องฟ้าส่งเสียงดังลั่น ร่มขนาดยักษ์ในท้องฟ้าค่อยๆปิดลง ขณะที่ร่มปิดลงเปลวเพลิงข้างในยิ่งร้อนขึ้นอุณหภูมิเพิ่มระดับจนน่ากลัว เพียงแค่3 ใน 10 ส่วน ก็ทำให้ศิษย์สำนักเจ็ดเต๋าจำนวน3คนที่ไม่ได้บรรลุขั้นที่3ถึงกับถูกเผาไหม้จากภายใน พวกเขาโดนเผาเป็นเถ้าถ่านในทันที ปิดลง6 ใน 10 ส่วน หวังหลินคำรามเส้นโลหิตบนใบหน้าปูดบวม เขาปิดร่มถึง6 ใน 10 ส่วนซึ่งไม่เคยทำมาก่อน ร่มปิดอย่างรวดเร็วและเกิดเสียงกรีดร้องดังลั่นคราวนี้แม้แต่สีหน้าของสามขุนพลยังเปลี่ยนไป พวกเขาไม่เคยจินตนาการออกว่าหวังหลินครอบครองวิชาทรงพลังนี้ได้อย่างไร เพราะแม้แต่บนแผ่นดินเซียนดารายังหาได้ยากยิ่ง